ครับวันนี้เราก็มีส่งตัว Easy 30 กันนะครับ ของ NacDrone เรานะครับ ขนาด 30 ลิตรนะครับ ลำนี้นะครับจะเป็นตัว Extra นะครับ Extra Plus นะครับ ขนาด 20 ลิตรนะครับ อันนี้เราส่งกันที่ นครสวรรค์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราส่งตัว30 ลิตรกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปส่งตัวนี้นะครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว จะแกะให้ดูนะครับ แบตเตอรี่ของเรานะครับ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูแบตเตอรี่ นี่นะครับแบตเตอรี่เรานะครับ เป็นตัวใหม่นะครับของ Tag 2นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 28,000 มิลลิแอมนะครับ ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆนะครับ 28,000 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยนะครับ รุ่นนี้นะครับ จะใช้กับตัว Easy 30 นะครับ หรือจะใช้กับตัว 20 ลิตรนะครับ ตัว Extra Plus ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรามาใช้กับตัว Extra Plus นะครับโอ้โหแบตเตอรี่จะอึดมากเลยนะครับ ปกติตัว Extra Plus เนี่ยจะใช้แบตเตอรี่ 22,000 มิลลิแอมนะครับ แต่ถ้าเราเอาตัว 28,000 มาใช้เนี่ย อึดครับถึกทนเลยนะครับ แต่ถ้าเราเอาไปใช้ตัว30 ลิตร ก็อึดเหมือนกันนะครับทำงานได้ดีเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้นะครับ ตัว Extra นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 289,000 นะครับ ตัวนี้นะครับ เรามีแบตเตอรี่ให้ทั้งหมด 3 ก้อนนะครับ แล้วก็พร้อมครบชุดถังหว่านนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัว Extra ส่วนตัว Easy 30 นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 300,000 นะครับ 49,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ครบชุดเหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่ 3 ก้อนนะครับ แบตเตอรี่ 3 ก้อน แล้วก็ ชุดถังหว่านนะครับ ครบเซตเลยนะครับ
1,500 บาทเท่านั้น 1 กระสอบมี 10 กิโลกรัม ขายสดเราขายไม่แพงเพียง 1,400 บาท
เดี๋ยวนะมีอะไรอีก มีอะไรอีก เป็นรุ่นที่ประหยัดนะครับ เป็นรุ่นที่ประหยัดนะครับ รุ่นนี้ทำไมถึงเป็นรุ่นที่ประหยัดนะครับ แบตเตอรี่ของเรานะครับ ราคาถูกนะครับ แบตเตอรี่ของเราราคาอยู่ที่ 25,000 หน่อยๆนะครับ 25,900 ประมาณนี้ครับ ไม่เกินนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ แต่ราคาก็จะขยับขึ้นลงตาม ภาวะของเศรษฐกิจนะครับ ก็ยังถูกนะครับ แบตเตอรี่เรานะครับ เซตนึงมีแบตเตอรี่4ลูกนี่คือพร้อมทำงานเลยนะครับสบายเลย แบตเราก็ จะเวียนกันทันพอดีนะครับถ้ามี 5-6 ลูกเนี่ยโอ้โหยิ่งสบายใหญ่เลยนะครับแบตเตอรี่นี่ ได้ลองใช้งานเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับแบตเตอรี่สวยนะครับสวยกระทัดรัดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเทียบกับรุ่นเก่านะครับนี่รุ่นเก่าครับ รุ่นเก่าเขาก็จะสูงหน่อยนะครับ เห็นไหมครับรุ่นเก่าเขาก็จะสูงหน่อยนะครับนี่ เทียบกันให้เห็นชัดเลยเห็นไหมครับ รุ่นใหม่จะเป็นตัวนี้นะครับ ใช้งานดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ที่ผมส่งลูกค้ามานะครับเครื่องก็ทำงานดีนะครับมีประสิทธิภาพนะครับ ก็ไม่เจอปัญหาหน้างานเลยนะครับใช้งานดีนะครับ เป็นรุ่นที่บุก นะครับบุกบันแล้วก็ถึกทนนะครับ โครงสร้างก็แข็งแรงคงทนนะครับดูนะครับ ตัวใหญ่นะครับ แขนพวกแขนคาร์บอนอะไรพวกนี้ก็ใหญ่นะครับมอเตอร์ก็จะเป็นตัวพัดแล้วครับตอนนี้นะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราไปส่งกันที่ ลมสักนะครับลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์เรานี้นะครับใกล้ๆนี้เองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปส่งเครื่องกันเลยนะครับ ถ้าใครสนใจแบตเตอรี่นะครับสั่งแบตเตอรี่เพิ่มก็สั่งได้นะครับที่ศูนย์ NacDrone เพชรบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์หรือเบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างนะครับ ให้ท่านได้ติดต่อกันเข้ามานะครับ จะได้ง่ายนะครับถ้าใครสนใจโดรนนะครับจะเป็นตัว Extra Plus หรือตัว Easy 30 หรือตัว Easy 50 นะครับก็ ติดต่อกันเข้ามาได้ครับที่ศูนย์เพชรบูรณ์นะครับ เรายินดีที่จะดูแลท่านนะครับ